โอเคครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง TheBossZaZ TH นะครับผมโอ้เดี๋ยวเสียงดังก็ไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่ก็ผมเพราะว่าผมปรับเสียงเกมก็ดังเกินนะผมแต่ว่าผมจะขอลดก่อนนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้ Jailbreak ก็ได้ทำการอัปเดตแล้วนะครับผมซึ่งเป็นการอัปเดตในฤดูหนาวในปี 2021 นี้ครับผมใกล้เข้าปีใหม่แล้วนะครับผม Jailbreak ก็ต้องมีอัปเดตนะครับผม เป็นเทศกาล หิมะนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่กับ เด็กในดิสผมแล้วก็ FC ช่องผมด้วยครับผมที่เข้ามา พูดคุยอยู่ในดิสนะครับผม แต่ว่าผมก็ไม่ให้เขานั้นได้พูดนะครับผม มาขึ้นฮอมาเลย ซึ่งนะครับผม Jailbreak ก็ได้ทำการอัปเดตใหม่เป็นการอัปเดตที่ใหญ่นะครับผมเขาบอกว่าเป็นการอัปเดตที่ biggest นะครับผมเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่ครับผมแต่ว่าไม่ค่อยใหญ่มากครับผม ซึ่งครับผมอัปเดตก็มันก็มีซีซั่นใหม่มียานพาหนะคันใหม่ครับผม เดี๋ยวผมก็จะไปดูกันเลยนะผมว่ามันจะมีอะไรใหม่บ้างนะครับผม ไป อัปเดตแรกนี้ก็ผมก็เป็นซีซั่นใหม่เหมือนเดิมครับผม แต่ว่าซีซั่นนี้ก็ผมมันจะเหลือแค่ 43 วันนะผมจากที่เมื่อก่อนมันจะให้มาให้เราก็ 50 วันนะผมให้เวลาในการฟาร์มนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็เหลือ 40 กว่าวันนะครับผมชื่อซีซั่นก็คือ Ice Cold ตามที่คลิปที่แล้วที่ผมบอกไว้เลยครับผมเป็น Ice Cold นะครับผม มาซีซั่นที่ 7 นี้นะครับผม ก็มีรถคันใหม่มีของมาใหม่เหมือนเดิมผมนี่คืออะไรผมคัมภีร์อะไรสักอย่างหนึ่ง ขอดูรถใหม่ก่อนนะผมโอ้โหรถใหม่โอ้ราคาแพงมาก แต่ว่าน่าจะเป็นรถสปอร์ตครับผมรถน่าจะดีหน่อยครับผม ดูรูปทรงแล้วก็น่าจะ แรงเหมือนกันนะ ปอร์เช่เหรอมันคือปอร์เช่จริงเหรอเฮ้ยเดาถูกด้วยใช่ไหมเนี่ย ปอร์เช่ขั้นเทพมาอีกทีหนึ่งนะ มา ซีซั่นก็ ผมก็จะพยายามฟาร์มให้ถึงเวล10เหมือนเดิมครับผม แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่แปลกอยู่นั่นก็คือโบนัสนะครับผมโบนัสจากเมื่อก่อนจากซีซั่นที่แล้วก็ผมมันจะมีของรางวัลหลังซีซั่นจบนะครับผม อยู่3อย่างครับผมแต่ว่าซีซั่นนี้ก็ผมมีแค่อันเดียวครับผมแต่ว่า top ที่คุณนั้นต้องถึงก็คือเป็น top 1เท่านั้นครับผม อันเนี้ยเอาไว้เฉพาะกับไอคนที่เล่น Jailbreak บ่อยที่สุดนะครับผม โอเค ของรางวัลมากมาย ผมก็ยังไม่พึ่งพวก season pass เหมือนเดิมนะครับผม ยังคงแบบ ฟาร์มโดยที่ไม่ต้องมีไอภารกิจเสริมเข้ามาอันหนึงครับผม มา เดี๋ยวเราไปดูที่อัปเดตต่อไปเลยครับผม เป็นอัปเดตที่เกี่ยวกับฟีเจอร์ครับผม ฟีเจอร์นี้ครับผม มันจะมีใหม่อยู่ 2 อย่างครับผม นั่นก็คือ GUI ไอพวกนี้ก็ผม เขาได้ ทำการบอกไว้ว่าเนี่ยเพิ่มความเร็วแบบ ถึงขีดเท่าไหร่ก็ผม ให้เรียกง่ายๆก็คือเป็น SpeedMeter ก็ผม แล้วก็ระบบล็อก missile อันนี้อะไรวะ อ๋อ เข้าใจแล้ว มันจะเป็นไอ้ที่นี่ เอาไว้เตะคนได้ไง เอ่ยนี่ แล้วก็อันนี้คืออะไร minimize อย่างนี้ อ๋อ สามารถแบบ กะได้ว่าเราขับไปถึงกี่ไมล์แล้วใช่ไหมเนี่ย ความเร็วก็ สูงสุด ที่ฮอขับอยู่ก็สูงสุดแค่ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม missile ก็เหมือนเดิมครับผม GUI แบบนี้ครับผม มา โอเค มีแค่นี้ก็ผมพวก GUI ใหม่นะผม เราไปดูอันต่อไปเลยก็ผม มา อันต่อไปนี้ก็ผมจะให้ โจรมีโจรไหมเออ ไปเจอที่แบงค์เดี๋ยวขอส่งที่แบงค์ก่อน ส่งที่แบงค์ มา ลงเลยลงเลย เดี๋ยวพี่ไปที่ สถานตำรวจ อ่ะ มีคีย์การ์ดแล้วใช่ไหมในนี้ โอเคนะผม ฟีเจอร์นี้ก็คือเป็นฟีเจอร์ที่เป็นกล้องวงจรปิดนะผม คุณสามารถเปิดกล้องวงจรปิดได้ต่อเมื่อคุณเป็นทั้งตำรวจแล้วก็โจรนะครับผม มา สามารถเปิดกล้องวงจรปิดดูสถานที่ได้ก็ผมว่า ก็เปิดกล้องวงจรปิดทั่วไปแหละครับผม มา ผมใช้โจรนะผมเข้าไปที่แบงก์ครับผม จะได้ลองดูว่ามันจะขึ้นอะไรไหม เอ้ยเดี๋ยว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 อ้าวขึ้นละ เออ มันจะบักบักบักหน่อยนะ เออ ลอง โอเค เออ ภาพมันดูกระตุกกระตุกหน่อย โอเค นี่ก็คือกล้องวงจรปิดนะผม เป็นระบบใหม่ครับผม เป็นความฝันของผมเลยครับผมที่อยากจะให้มีแบบนี้มานะครับผม มา นี่เดี๋ยวผมก็จะไปดูว่ากล้องวงจรปิดมันจะติดอยู่ตรงไหนก็ผม ที่แบงค์นะผม ตรงนี้ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว นี่ คุณสามารถทำลายกล้องวงจรปิดได้ก็ผม นี่ตรงนี้เลย อย่างเฟี้ยวเลย <laughs> มันเอาไว้หลอกล่อศัตรูได้ก็ผม เพื่อไม่ให้ตำรวจนั้นได้มา ดูได้ว่าโจรมันจะทำอะไรเดี๋ยว อย่าเพิ่งเข้าไปในตู้เซฟนะ นี่คือคำสั่ง ถ้าเข้าไปพี่ยิงทันที เข้าใจแล้วใช่ไหมคนที่ชื่อเลแบนอะ มีภารกิจ อ้าว เดี๋ยว ผมรู้สึกว่ามันจะมี ภารกิจเข้ามาใหม่ก็ผม ให้เช็คดูดีครับผม อ๋อ เหมือนกับไอภารกิจของซีซั่น5เลยก็ผม มีแค่ซีซั่นเดียวที่ซีซั่น6ที่มันไม่มีให้ก็ผม รู้สึกว่าเขาจะเพิ่มมาแล้วนะครับผม ผมขอปล้นแบงก์ก่อนนะครับผม มันใกล้เกินไปเว้ย ไอ้ต่อไปนี้ก็ผมใช้ไปปล้นจิวเวลรี่ก็ผม มา จิวเวลรี่ก็ผมมันจะมีการ revamp ร้านใหม่เลยก็ผม ไป เดี๋ยวผมให้ไปดูว่าผมว่ามันจะยากแค่ไหนก็ผม รู้สึกว่าทางเข้าก็ยังเหมือนเดิมนะแบบเนี้ย มายังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิม มา โอเค นี่คือร้านเพนนะ โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยมีอย่างงี้ด้วยเหรอวะเนี่ย คือเราต้องระวังด้วยผม มันจะมีเลเซอร์ที่เคลื่อนที่อยู่ครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่ได้เอาปืนมาว่ะ เพราะว่ามันจะมีอะไรอย่างหนึ่งที่เราสามารถทุบได้นะ ผมยังไม่เคยลองนะ เอ้ย ใครก็ได้ เอาอาวุธมาสักอาวุธหนึ่งก็ได้ อาวุธหนึ่งอ่ะ มีอาวุธไหม มีอาวุธไหม โยนมาหน่อยก็ได้ เอ้ย หรือว่ายังไม่มีอ่ะ U U U W U อ่ะ มีไหมอาวุธอ่ะ อ๋อ นี่เดี๋ยว ไม่มีใช่ไหม น่าจะไม่มี เอาเรียบร้อย นั่นไม่เป็นไร เดี๋ยวครั้งต่อไปก็ได้ก็ มา จิวเวลรี่ก็เปลี่ยนใหม่ก็ตามนี้เลยครับผม สวยมากเลยนะ แล้วก็ทางขึ้นก็มีใหม่เหมือนกันนะผม อ้าว ข้างบนก็มีเพชรนี่ อ้าว ไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ ข้างบนก็มีเพชรเนี่ย เรียบร้อย เอ้ยพี่ขอขึ้นไปข้างบนก่อนไปขออาวุธจากตำรวจ แล้วทางขึ้นโอ้โหโอ้โหมีเพียบเลยเว้ย เอ้ยแต่มาพร้อมกับความยากนะเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว อ้าว ตรงนี้ก็มีเพชรนะตรงนี้ก็มีเพชรไหนเดี๋ยวดูสิ เออเอ้าตายเฉย เอ้ยอะไรวะเนี่ยนี่เราโดนเลเซอร์วะเนี่ย โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวขอเข้าไปใหม่นะอยู่ร้านเพชรไปก่อนตอนนี้ผมก็ใส่เกียร์หมาไปเลยก็ผมดูดิความเร็วโดนก็ โอ้ ถือว่าใช้ได้อยู่นะเหมือนมันจะบอกความเร็วของยานพาหนะทุกคันเลยก็ผม ที่มันมีมาใหม่ก็ผม อ้าวเฮ้ย บอกให้อยู่ในจิวเวลรี่เรียบร้อยแล้วโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวรอให้มันเปิดใหม่ก็ได้ แต่ว่าก็ผมจะไปดูอัปเดตส่วนต่อไปนี้ก็ผมซึ่งนะครับผมอัปเดตส่วนต่อไปนี้ก็ผมเป็นอัปเดตที่แบบน่าสนใจอย่างมากเลยก็ผมเชื่อว่าบางคนน่าจะมีความฝันหนึ่งก็ผมอยากจะมียานพาหนะคันนี้มาก็ผม นั่นก็คือ
A few moments later.
แทงก็ผม แทงก็ผมแทงที่แปลว่าแทงน้ำก็ผมให้ดูก็ผม นี่แทงตรงนี้ก็ผมแทงน้ำที่เพิ่มมาใหม่นะครับผมทำประโยชน์อะไรบ้างนะครับผม ทุยไม่ใช่ก็ผมคนละแทงก็ผมแทงที่แปลว่ารถถังก็ผมมาเดี๋ยวผมให้ไปดูเลยก็ผมว่ามันจะอยู่ที่ค่ายทหารนะผม มันจออยู่ตรงไหนนะ หน้าจอตรงนี้โอเคเจอแล้วเจอแล้วแต่ เด็ดถ้ามันมีคนบอกว่าให้เพิ่มปุ่มไอ้ปิดไอ้เนี่ยมาก็ยังดีนะ มามีคนยกมาแล้ว นี่ก็คือหน้าตาของรถถังครับผมราคาก็ล้านหนึ่งครับผมราคาเขาได้ทำการเปิดเผยมาแล้วนะผมในโพสต์นะครับผม ซึ่งผมก็จะซื้อเลยครับผมไม่รอช้าครับผมมา โอเคนะผมเดี๋ยวผมก็จะมาดูว่ามารีวิวรถถังด้วยครับผม ว่ามันจะเร็วแค่ไหนครับผมซื้อเลยครับผมแท้งราคาล้านหนึ่ง ปะเรียบร้อยมา แท้งอยู่ไหน ไหนดูสิ โอ้เดี๋ยว อ๋อรอให้เพื่อนนั้นบังคับยิงใช่ไหม เอ้ยได้อยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันบังคับยังไงวะเนี่ย เอ้ย มันให้เราบังคับเหรอวะ อ๋อ ให้กดคลิกค้าง แล้วก็เลื่อนไอ้ตำแหน่งป้อมปืนได้นะ นี่ไงเนี่ยเขาบอกอยู่ วิธีใช้ก็ผมนั่นก็คือให้เราคลิกซ้ายค้างนะผม แล้วก็เลื่อนตำแหน่งของอาวุธปืนนะผม นี่ แล้วเวลากดยิงก็ขอซื้อระเบิดก่อนนะผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กด F เหรอวะ โอเค กด F อ๋อ โอเค เข้าใจละ มา ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย เดี๋ยวใช้ลองอย่างหนึ่ง มา ขอเปลี่ยนรหัสได้ครับ เอ้ย เดี๋ยว มาให้ลอง ไอ้นี่ damage ว่า damage เท่าไหร่ มา ขอยิงเลยนะ โป้ง โอ้โห damage เข้าแรงมาก อะไรวะเนี่ย มีการแรงดีดด้วยครับผม สมจริงมากเลยครับผม ปัง โอ้ ปัง โอ้โห อะไรวะเนี่ย รถคันนี้ดีดี ไหน ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน ปัง โอ้โห อุ้ย มันขึ้นอยู่กับ การที่เราเล็งด้วยหรือเปล่าวะ ถ้าเกิดยิ่งไกลก็จะยิ่งแรงนะ เราลองดู ขอเล็งแบบเน้นๆเลยนะ อ้าว ไม่ใช่ละ ต้องแบบ ให้ไอ แรงระเบิดนะผมมันอยู่ใกล้คนนะผม อยู่ตรงนี้ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย แรงจัดเลยว่ะ เอ้ย เดี๋ยว เราสามารถยิงใส่ โจได้ไหม ลองสิ อุ้ย อุ้ย หายเลยเว้ย โดนเด้งนะ อ๋อ เรายิงใส่โจรไม่ได้ ระบบทำดีเว้ย มา ขอยิงนะ ปัง โอ้โห เฮ้ย damage อย่างแรง แรงจัดเลยเว้ย เดี๋ยวดูรถถังนะ เดี๋ยวดูยางก็ผม นี่ เนี่ย ถ้าขึ้นอยู่กับความสูง มันจะแบบพับๆอย่างนี้ด้วยนะ แล้วก็ลองไปแต่งดูว่าผมรถถัง เอ้ย ยังไม่ได้คีย์การ์ดเลยเว้ย เอ้ย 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 มา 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 ขอคีย์การ์ดหน่อย มา เดี๋ยวจะลองอย่างหนึ่งเว้ย คือ รถถังทุกคันนะผม ผมไม่รู้ว่าในชีวิตจริงครับผมมันจะสามารถกันกระสุนได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะไปลองกับป้อมปืนนี้ครับผม ไม่รู้มันกันได้หรือเปล่านะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว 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 ปกติรถถังมันต้องกันกระสุนดิ อันนี้คือมันยิงทะลุเลยอะ ป้อมปืนมันจะแรงสักแค่ไหนวะเนี่ย โอ้ ผิดหวังว่า โอ้ อะไรวะ ไม่แก้สักที ผมว่ามันยังไม่ถึงอัปเดตนี้ครับผมที่มันจะมีไอ้ bullet pop ครับผม มา แล้วก็รถถังก็วิธีเล็งก็ผมได้บอกไปแล้วผมให้กดคลิกซ้ายค้างแล้วก็เล็งไป ที่ไหนก็ได้ครับผม แล้วก็ให้ซื้อกระสุนด้วยครับผม ยิงแบบรถไฟ ปังก็เรียบร้อย โหลดนานไหมปังเรียบร้อยโอ้เฮ้ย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 เมื่อกี้โดนคนด้วยโอ้เนี่ย อะไรอะ โคตรแม่นจัดนี่ผมไม่ได้กะยิงใส่โจรนะผมแต่ว่าเอ้ยไม่ใช่กะยิงใส่รถไฟผมแต่ว่าดันไปโดน ไอ้ตำรวจเฉยครับผม นี่ มารถถัง นี่ แทงอยู่เดี๋ยวอ๋อ ฟีเจอร์นี้คือคุณสามารถเปลี่ยนทะเบียนได้นะขอปรับเสียงเกมหน่อย เพราะว่าเสียงเกมมันจะดังเกินไปครับผม ปรับเปลี่ยนก็ นี่เลยครับผมอยู่ ตรงนี้มา เหมือนจะไม่ได้ต้องทำที่กระดาษแล้วนะผม เดี๋ยวลองเขียนดู good ลองเขียนคำหนึ่งก่อนนะผม แล้วก็ซื้อด้วยโอเค อ๋อคุณต้องมี Premium Mobile Garage ก่อนโอเคเข้าใจละ โอเคเข้าใจละ เดี๋ยวยังไม่ได้รถคันนี้ไปแต่งเลย มา บรรยากาศฝนตกก็เหมือนเดิมครับผมมีหิมะตกนะครับผม มา ลองไปแต่งดูมันจะเร็วสักแค่ไหน เอ้ยเดี๋ยวขอไปดูไอ ที่แต่งก่อนว่ามันจะเพิ่มอะไรไหมอ๋อเพิ่มแค่สีรถอย่างเดียว รถถังไม่เพิ่ม engine เลยก็ไม่ น่าเสียดายเลยเพราะว่าถ้าเพิ่ม engine มาน่าจะเร็วมากเลยครับผมแต่รถถังมันไม่มีระบบไอ engine อยู่แล้วครับผมเพราะว่ารถถังไอชีวิตจริงอ่ะมันก็ช้าอย่างนั้นแล้วครับผมมันจะมีรถถังบ้าคันไหนอ่ะที่มันจะเร็วมากเลยครับ ไม่มีหรอมั้ง มา เดี๋ยวผมจะ ลองไปยิงคนนะผม รู้สึกว่าน่าจะมันกับรถถังครับผม มา ยิงอย่างนี้เลย ปัง นั่นแหละ สวย โอ้แรงโอ้นี่ระยะปืนก็ถึงตรงนั้นนะผม ลองเล็งดูครับผมปัง ปังโอ้ ปังโอ้นี่ ผมว่ามันน่าสนใจหนึ่งครับผมเอาไว้ทำสงครามได้ครับผม นี่ครับผม ให้ความรู้สึกว่าถ้าเกิดแบบมีภัยพิบัติมาแบบพวกแบบ สัตว์ประหลาดอะไรอย่างเงี้ยคือเราสามารถใช้รถถังอะไรอย่างนี้ยิงได้นะผม นี่ ยิงเสาไฟได้ไหมมันจะล้มไหม โอ้ไม่ล้มว่ะ โอ้ไม่สมจริงเลยเว้ย มารถถังก็ยังช้าอยู่เดิมครับผม ผมจะลองอยู่อย่างหนึ่งครับผม ตำรวจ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 เดี๋ยว หายโอเคเจอแล้ว มา ใส่กุญแจมือหยิบกุญแจมือมาแล้วก็ลองไอ้นี่ดูไขดูว่ามันจะได้ไหม เกมไม่ต้องจับพี่นะ โอเครู้สึกว่าน่าจะง่ายกว่าเดิมนะผมเนี่ยดูนะ ยิงงี้ ยิงงี้ ปังโอ้โห damage แรงมากเฮ้ย นี่มันไม่เท่ากับแมนซิตี้เลยนะรถถังอะไรแบบนี้คือ damage มันก็ น่าจะแรงพอๆกันแล้วแหละ damage เข้าๆประมาณ 50-70 นะตามที่น้องนี้บอกครับผมมันจะสุ่ม damage นะครับผม ยิงรถได้ไหม อุ้ย โอ้เกือบตายขอโทษขอโทษ แล้วก็ลองนั่งดูครับผมลองนั่ง รู้สึกว่ารถถังนี้จะสามารถนั่งได้4คนนะผมโอ้โห นี่ละสมที่แล้วที่มันเป็นรถที่ราคาล้านหนึ่งครับผมถ้าเกิดมันนั่งได้1คนนี่คือมันไม่คุ้มเลยครับผม สมแล้วที่มันตั้งราคาไว้อย่างนี้ครับผมพอแบบ มันทั้งแบบ มีทั้งป้อมปืนมีทั้งไอ้เนี่ยคือรถมันก็เป็นรถที่ดีด้วยครับผม เป็นรถในความฝันของผมเลยครับผม ความฝันนี้ก็อยากให้เพิ่มมาก็ ถือว่าความฝันนี้ เป็นจริงครับผมเพราะว่า ผมนั้นก็ผมสามารถมองเห็นอนาคตได้ก็ผม ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเกมนี้ก็ผม จะเป็นจริงได้ก็ผมต่อเมื่อ 50% นี้ก็ผมที่ผมมองเห็นได้ก็ผม อาจจะแบบจริงหรือว่าปลอม ผมก็พูดไปเรื่อยก็ผมไม่มีใครเขาทำอย่างนั้นแล้วผมแต่ว่ามันก็อยู่ในหัวสมองของผมนะผม อย่าพยายามใช้หัวสมอง 84,000 เซลล์เหมือนกับคนคนหนึ่งครับผม โอเคครับผมก็รีวิวรถถังซะยาวเลยนะโอเคคลิปก็นานแล้วผมแต่ว่าผมจะไปที่เจวเวลรี่ก็ผมยังไม่ได้ผ่านไอ้ตรงนั้นเลยก็ผม มา ปั้งอีแรงดึงดูดก็ผม นะ เดี๋ยว ซื้อมาเราสามารถยิงได้รัวๆไหม รู้สึกว่าจะมี reload ด้วย มาไปที่เจวเวลรี่เลย นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่ผมจะปิดคลิปนะโอเคโอ้ยเดี๋ยวมีกระจกตรงนี้ด้วยเนี่ย เพิ่งรู้นะเนี่ย มา ปล้นเลย เรียบร้อย ให้ระวังเลเซอร์นี้ด้วยก็ผมจะให้ลองอย่างหนึ่งก็ผม คุณสามารถใช้ปืนยิงได้ไหม ไม่ได้ว่ะโอ้ นึกว่าทำได้ นี่ เงินก็ได้เหมือนเดิมนะ 5,000 แล้วข้างบนก็เหมือนจะมีห้องมาใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวให้ไปดูว่ามันจะเป็นห้องสุ่มอีกไหม รู้สึกว่าน่าจะไม่นะ น่าจะไม่ใช่ห้องสุ่มนะ เฮ้ยตรงนั้นคืออะไรวะเนี่ย ยังไม่ได้เข้าไปดูเลย ไอ้ตรงนี้คืออะไรวะ โอ้โหโอ้ตายตายตาย น่าจะเป็นลังเก็บนะ โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ มันจะเริ่มตั้งแต่ชั้นนี้เป็นต้นไปเหรอ ที่เห็นครั้งที่แล้วนะ ก็เห็นว่ามันจะมีเพชรมากมายนะ มันจะสุ่มเหมือนเดิมนะผม แล้วก็ห้ามโดนไอ้สีแดงนี้ ให้ข้ามไปเลย โดนมีหวังตายครับผม เอ้ยเอ้ย เมื่อกี้โดนอะไรอ่ะ มันบั๊กเหมือนเดิมเปล่าวะ ไม่รู้ว่าคือบั๊กอะไร โอ้ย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  เริ่มยากแล้ว เริ่ม โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ อย่าบอกว่านี่คือยากแล้วอ่ะ จิวเวลรี่ แพทใหม่เนี้ย เอ้ย ยากจริงนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอกะ มา ได้ แล้วห้ามโดนเลเซอร์ตรงข้างๆนี้ด้วยครับผม เริ่มยากจริงแล้ว เริ่มจะไปไม่รอดแล้วครับผม มา อ๋อ ไอ้ตรงนี้ไงที่มันมีไอ้กล้องวงจรปิดไง นี่ มันมีกล้องวงจรปิดเหมือนเดิมครับผม แล้วก็ยิง โอเค damage ไม่ค่อยแรงมากครับผม แล้วก็ทางออกก็เหมือนเดิมครับผม 3 ทางนี้ แต่ว่ามันจะอยู่ข้างๆนี้ครับผม เอามาไม่ครบไม่เป็นไรก็ผม เงินก็คงยัง 5,000 เหมือนเดิมนะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะผม มา ผมก็จะจบคลิปแล้วแล้วผมก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยผมเพราะว่าเกมนี้ก็ผม มันเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่มากครับผมผมก็อยากให้ทุกคน FC แล้วผมหันมาชอบคลิปผมแล้วก็หันมากดไลค์กันเยอะๆเลยก็ผมเพราะว่าผมนั้นรีวิวอะไรไปมากมายนี้ก็ผมดูนะ ทั้งฟีเจอร์ใหม่พรุ่งนี้ครับผมโอเคก็ไปแล้วผมสวัสดีครับบายคลิปหน้าก็อยากให้ผมทำอะไรก็บอกด้วยนะครับผม เจอกัน